กำลังจะปลูกต้นหอม
ปลูกต้นหอมเหรอคะ
ไปที่โรงเรียน
ไหน ไหนไหนไหนหอมคะหอม
นี่ค่ะแต่ว่าถ้าทุกคนอยากปลูกก็ต้องใช้กระถางแบบนี้นะคะแล้วก็ต้องต้องใช้อันนี้ด้วยค่ะหอมใช้ไปสามลูกนะคะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาให้ดูวิธีการปลูกหอมนะคะข้อที่หนึ่ง ที่หนึ่งถ้าใครไม่มีดินก็ไปสามารถไปซื้อดินและถ้าใครมีดินเหมือนพี่ JAIJAI Story นะคะก็ใช้เลยค่ะแต่มีข้อแม้นะคะถ้าทุกคนเนี่ยใส่น้ำมันเยอะเกินมันก็จะซึมออกไปเลยค่ะเพราะว่าตรงก้นเนี่ยมันค่ะมันมีรูโบด้วยนะคะ
อ๋อ ไว้ระบายน้ำไงคะลูก
ใช่
ระบายน้ำค่ะ นี่ค่ะ JAIJAI Story
นี่ไง
ไว้ระบายน้ำ
แล้วก็
หอมจะได้ไม่เน่า
นี่ไงมีหอมแล้วอันนี้ก็คือที่รดน้ำอันนี้ก็จะเจาะรูนะคะ ว่าคุณพ่อคุณแม่เจาะให้ส่วนอันนี้ก็คือที่รดน้ำให้มันหอมมันโตขึ้นนะคะ
อืม ฝักบัวค่ะโอเค
แต่ คุณครูบอกว่าคุณครูจะจะให้รอเวลา
ให้หอมโตใช่ไหมคะ
ใช่แล้วคุณครูก็เลยให้เด็กๆเนี่ยหยุดเรียนกันค่ะแล้วก็
หยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะยาย
เสาร์อาทิตย์นะคะ
อ่า โอเค ทีนี้เอาไปใส่ดิน เอาดินใส่กระถางกัน
โอเค
step ที่สองทำอะไรคะ ไม่ อ๋อ ยืมดินขอดินจากแต่ละกระถางก่อนเนาะ
ใช่พอ
เพราะว่า
ไม่มี
เพราะว่าแม่ไม่ได้ไปอ้ายอันนั้นขมิ้นลูกขมิ้น เดี๋ยวขมิ้นตายหมดน้องอย่าไป นี่นี่ ตักขอบขอบนี่ลูก
แม่
ตรงนั้นเดี๋ยวขมิ้นแม่ตายหมด
ถอน
โอ้ยหกหกหก
ถอนต้นค่ะ
ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วดิฉันว่า
นี่ เสร็จแล้ว
อ๋อ ใส่ดินเพิ่มอีกค่ะ
ใส่ดินเติม มามา
อ่า อันดับแรกทำยังไงคะ
เมื่อกี้ใส่หอมหนูก็จะใส่ เอาไปหนึ่ง
อ๋อ แกะทำไมอ่ะยาย
เอาขโมยเหรอไม่ให้เก็บ
อ๋อ แกะก็ได้อ่ะ ถ้าแกะแล้วก็ใส่ใส่ อ่า โอเค
ที่หนึ่
อ่า
ง
อืม อ่า โอเค เอาเอา เปลือกไม้ อ่าที่สอง
โอ้โบที่สองต้องใหญ่เลย
อ่าทำไมถึงต้องใหญ่คะ
เพราะว่า
อ๋อเพราะว่านี้ใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องขาตั้งให้ตรงค่ะตั้งตะแคงอย่างนั้นมันจะไม่ขึ้นนะคะ เออ หอมลำน้องจะแยกออกมาก็ได้ค่ะ หอมเนี่ยลำต้นจะต้องตั้งตั้งขึ้นมานะคะ
อันนี้เหรอ
เออเก่งมาก อย่าไปกดมันเดี๋ยวมันช้ำนะ อ่า โอเค
โอเค
อ่าแล้วไหนสามหัวครบไปยังคะ
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วลำดับต่อไปก็คือรดน้ำ
อืมแต่ครั้งนี้นะคะ เราจะต้องใช้
แต่รดไม่ต้องเยอะนะคะ
เราจะต้องใส่อันนี้ แต่อันนี้ถึงจะลดง่ายเพราะว่าเราไปตัดอยู่ตรงฝาแล้ว
แล้วไหนฝาฉีดมันอยู่ตรงไหนอะคะ
ไม่เอาฝาฉีดออก
อืมอ่ะอ่ะ ทีนี้รดยังไงคะ
มีปิดฝา อันนี้มันมีรูอยู่แล้ว
โอ้
ก็บ
แล้วตัวสเปรย์มันน้องเอาไปไว้ไหนอะคะเห็น
ี บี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 
อ๋อนี่น้องแสดงว่าน้องต้องรดน้ำทุกวันเลยนะคะ
บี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 เดิน
ไหนไหนในรถรถอีกทีที่รถให้แม่เห็นอีกทีสิคะ โอเค อ่าทีนี้ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวรดมากเกินไปเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะเน่าอ่าทีนี้น้องน้องน้องหันอย่างนี้แล้วเดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปภาพนิ่งส่งให้คุณครูค่ะพอแล้วพอแล้ว หนึ่งสอง แชะ แชะ
พอแล้ว
พอแล้วโอเค